สามข้อคุณผู้ชมฮะ หนึ่งการกระทำของคนร้ายคดีนี้คือพาเหยื่อน้องชมพู่เนี่ยไปทิ้งไกลๆ
ครับ
คล้ายกับว่าอำพรางคดีให้ความผิดพ้นตัว
มีคนลักพามาครับ
สองช่วงเวลาที่ชมพู่หายตัวไปอยู่ห่างจากพี่สาวสิบเมตรแต่กลับไม่มีเสียงร้องของน้องชมพู่ทั้งทั้งที่อุปนิสัยของน้องชมพู่เป็นคนหวงตัว
อืม
หากไม่ใช่คนใกล้ชิดน่าจะต้องร้อง
ก็ต้องเป็นคนที่คุ้นเคย
ถูกต้อง สามบริเวณจุดพบศพบนภูเหล็กไฟเจอรองเท้ามีรถแบ็คโฮของเล่นตกอยู่ยืนยันได้ว่าน้องชมพู่ต้องเต็มใจเดินไปกับคนร้าย มิเช่นนั้นแล้วเนี่ยไม่มีทางที่จะมีของเล่นหรือรองเท้าติดตัวน้องชมพู่ไป
ยืนยันว่าตัวเองไม่ใช่ผู้ต้องหา
ครับ ยืนยันครับ
เนี่ย ไม่ได้อยู่กับมหาเศรษฐีนะ อยู่กับผู้ ผู้ต้องหาที่กำลังขึ้นศาลอยู่ ชีวิตวันข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
ว่าตัวเองไม่ใช่ผู้ต้องหา
ครับ ยืนยันครับ
ชีวิตวันข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
หลักๆก็คือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปี แล้วก็เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพแล้วเสร็จในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งถ้าเราดูรายละเอียดเนี่ยนะฮะอย่างมาตราสามร้อยสิบเจ็ดโอ้โหมีโทษจำคุกตั้งสามถึงสิบห้าปีปรับ หกหมื่น ถึง สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับข้อหาที่สองตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยหกมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับและข้อหาสุดท้ายประมวลกฎหมาย วิอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบทวิซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสองปีหรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สี่หมื่น บาทและย้ำนะครับว่าคดีนี้ไม่ได้โดนเฉพาะสามีนะครับภรรยาก็โดนด้วย
หรือป้าแตนป้าแตนเนี่ยจะโดนข้อหาที่สาม ร่วมด้วยนั่นก็คือการกระทำใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพแล้วเสร็จ ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือว่าผลทางคดีมีการเปลี่ยนแปลง